ได้กินบ่
กินควันสมุกเนี่ยจ้าบางนึงนี่
โอ้ยมึงดมดีๆดูรวยยางดูดูขึ้นก่อนมึงเมาดู
ตอนหาเน่นมาจังซี ผู้ชายไหมคะ
ใส่
นั่นไหมคะ
รวย
ไหมคะ
ผู้ชายตัวนี้รวย ป้าด ผู้ชายทางไหนมันนั่งอยู่โขดหินนี่รวย
เป็นตาแสบใช่ไหมคะ
เอาบ่ว่าแต่กูเกลียดพูดเกลียดผู้เดียวได้รวย หน้าห้างกะเกลียดน้ำกูนะ กูจอนสินก่อน ป้าด รวย
ไหมคะ
ผู้นั้นก็รอ ผู้นี้ก็รอ เอาบางน้อยๆเนี่ยคือคือลิงเนี่ย
ผู้ลิงกับใหญ่กันนะคะ
ฮะ
ผู้ลิงกับใหญ่แล้วไหมคะ
ไงยุเตี่ย
ใหญ่ไหมคะผมฉันล่องแล้ว
กูว่าแม่นเกิดมันไง กูนั่งก่อนเด้อ ผู้ชายอะไรอะล้อหล่อล้อหล่อหล่อขี้แตกขี้แตนอันนั้นสำแขนหรือเปล่า รวย
ไหมคะ
กูมักแล้ว จังใดก็ตามแต่โมนี่ กูสิเอาผู้ชายคนนี้กลับทำกูให้ได้
บ่ได้ได้ไหมคะ
เอีย
เจ้าของเป็นยักษ์
โอ้ยมึงก็จะแม่นสร้างโง่สร้างสัวสร้างปึกเนาะรวยเนาะ อีผู้หายไง
โอ้ยกูพูดดีมึงจะได้เป็นนางเอกบ่
รวย กูสิเอาเขาไปนำ แต่ว่าก่อนกูสิไปกูสิไปในร่างแบบนี้บ่ได้รวยกูต้องแปลงกายซะก่อน กูต้องแปลงกายให้ผู้จบผู้งาม หุ่นดีๆหน้าตาสวยๆบัดเทียเขาฝืนกันมาเขาอาจสิพ่อกูเขาอาจสิมัก
ในขณะนั้นพี่น้องเอ๋ย นางยักษ์หายแปลงกายได้เป็นสาวงามสมสาใส่คาถาเสกไว้ให้ชายได้ลุ่มหลง นางผีเสื้อสมุทรได้แปลงกายเป็นหญิงสาวที่สวย มอบหน้าที่ให้กับนางเอกป้อมแปมอติพรสวมบทบาททำการแสดง
เออฮ่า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  เออฮ่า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 
อุ้ยคือสวยเถอะไหมคะ
งามบ่รวย
งามไหมคะ สวยสวยจ้าสวยคืออีรวยเลย
พอแต่แต่งกายได้เป็นสาวงามสมสา ใส่คาถาเสกไว้ให้ชายได้ลุ่มหลง มือนี่ล่ะ มือที่ฉันจะได้ผัว พวกเจ้า ฟังเราให้ดีนะ เอาใช้รูปงามชุดเขียวๆพวกเนี่ย เราได้ทำให้แม่แล้วแล้ว
ได้เลยพะยาค่ะเสด็จแม่เอาไปเอาไปเร็วๆเร็วๆเร็ว
เกิดมาเป็นพันปีเขาก็จะได้ผัวนะโม เชฟบะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปค่าเด็ดแม่
ไม่ยังละรวย
บักได้หน่อยสองบักนั่นได้ไหมคะ
มึงอยากได้ผัวบ่รวย
อยากได้อยังไหมคะ
แม่ยกไอเอาสองคนไล่มาดิ
ฟังหมอมฉันก็ได้ไหมคะอย่าพึ่งเสกได้ไหมคะ
เป็นยัง
หมอมฉันโลกอากาศนี่มาโดนแล้ว หมอมฉันอยากกินตำหมักแตงไหมคะ
เคี้ยวหน่อยแม่ค่ะโอเค ขอเสียงคนเคี้ยวหน่อยค่ะ
เบิ่งหมอมฉันได้ไหมคะเด็ดแม่ โอ้โห
ผมตื่นแล้ว
โอ้ย หมอมฉันที่ได้กินตำหมักแตงมาไหมคะ
จะเป็นวาสนาบ่มีคักซะเร็วๆข้าวพ่อเต้ย
เฮ้ย
ยาวขึ้นก่อน
มึงว่ากูคือลิงตีวะหัน
เว้ยหมอมฉันไม่ได้ว่าไหมคะ
ขอเสียงคนโสดหน่อย ตัวบ่น้อ ดึก เดือน เดือน บ่แจ้ง บ่มีแสงที่สว่าง เมื่อคือทางหักอายในใจน้องส่องบ่มี และจังมันในชาตินี้ ไอ้นี่หักแต่เธอลาย สาธุเด้อ ชาติสิหายมีใจ หากพี่ชาย แน่เด้อ น้อง เอาเงา พี่น้อง ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคย ดี
ตอนเท้าอย่าทำลายหมู่ภัย สินสมุทรไปเล่นได้ลุงบ่ว่าลูกแต่เจ้าอย่าไปทำลายภูผาป่าไม้ธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างให้รักษาไว้ให้ดีเข้าใจบ่ลูกรีบไปแล้วก็รีบมาลุงกับแม่น่ะเป็นห่วงเจ้าที่สุดเลยสินสมุทรเข้าใจบ่ <laughs> นี่ พวกยักษ์ทั้งหลาย พวกเจ้าทุกคนต้องดูแลหลานรักของเราให้ดีหินบ่ให้ไตไรบ่ให้ตอก อย่าให้หลานของเราเป็นหยังเป็นเด็ดขาดนะ ถ้าเกิดว่าหลานของเราเป็นหยังไปแม่แต่น้อยเดียว พวกเจ้าทุกคน ตายสถานเดียวเข้าใจปะ
รับทราบพระเจ้าค่ะพระองค์
ดีมากสินสมุทร สั่งแม่สตลุก
ละแม่ผมเอ๋ยลูกสิไปหาเล่นให้เย็นกายดอกไห้ห่วง นำสหายทั้งปวงให้สนุกคือคืนสิขึ้นบ้านดอกเมื่อรุ่น แม่อย่าได้ว่าวุ่น นอว่าวุ่นให้อบอุ่นในทางดี
ยินบ่ละลูกว่า
ละลูกบ่หนีไปไกลแม่อย่ามีคำหาย เวลาไก่มาแล้วสิขึ้นมือดอกหาแม่ อย่าได้คิดอยากแค่เด้อเจ้า ผู้อยู่คองโอ้ยเด้ นอ โอ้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 ยลันนา
อย่าลืมเอาบักหอยแข้งลวกปลาสุกเด็กใจบ่อยมาฝากลุงนะสินสมุทร <laughs> ไปรีบออกเดินทาง
ละลืมสัญญา แล้วบ่จำได้บ่เคยยืนยัน ว่าสิมา เนาะเจอกัน อยู่ทงสี หอเมือง เด้อ
สัญญาหักมันแห่เทียนผลงานเพลงใหม่พระเอกปออินทชัยฝากพี่น้องเนี่ยเด้อ